ครับสวัสดีครับเมียรักแว่นครับตุหมองตะวัน เอฟ ซี สุขุมสุขคนกับผมผมบ่าวนิ นิชคุณคนหาอยู่หากินครับผม หลังจากที่เรา ได้หน่อไม้มาแล้วครับผมกับอยู่โรงงานเนี่ยครับผม เขาจะไปเฮ็ดเมนูอหย่างจังถาติดตามกันในครัวอีกครับผม วันนี้ว่าจะหมกใส่ไก่แล้วก็จะมีส้มตำ แซ่บๆครับผมครัวไทยในเกาหลีครับผม นี่ไปหามาสดๆกับผมหน่อไม้ที่เกาหลีครับผม สุดยอดไปเลยครับผม เราไปทำอะไรกินรอติดตามในครัวครับผม
มันจะจาง
นี่คือไก่ไก่ ไก่ไปสมุกสุกยังนี่ไก่นี่ สุกแล้ว มาใส่เครื่องบ่ หรือมาเขย่าอีกทีนึง
แต่ว่าไม่กินนะ
เราก็สิตำหมกฮุง
ทำไมไม่แกงหน่อไม้หรอ
แกงทำไม
ไหนจะแกงหน่อไม้
บุ้ย ไหนว่ามีหมกแล้วจะมาแกงอะไรเยอะแยะเถอะ
มกแกกินไม่ได้ดอกนะ
เอาบุกินมื้อนี้วะ
กะกินมื้อนี้แหละแต่พูดถึงนะบ้านแกไม่มีกินดอกยางบาทฉันจะมุกนี่
แป้งเนาะ
เออ
แป้งอะไร
มกแป้งข้าวเหนียวเหนียวหนืดหนืดน่ะนะแกเคยกินไหม แกกินเนี่ยเนาะ
ก็จะกินล้อกินนี่แหละรีบๆอย่าง ป้าเฮ็ดเหมือนนี่เลยดี
อืม
กินได้เหมือนหมูบ้านตัวนี้ ทำเยอะแยะ
อ้าวประหยัดไงเราได้ไม่ต้องซื้อกับเขา
โอ้ประหยัดกับประหยัดพูดเป็นกระมังเลย สุดยอดสุดยอด
ต้มซุกเรานิดเดียว
เอาต้องเอาไปต้มอีกเลย
ต้มแล้วเนาะ
โอ้โดนตัวสันนะ
โดนเรากินก่อนเลย เปล่า
กินกับอะไร
กินกับตำส้มมันเลย
กินกับหมกนี่ล่ะ
สามโมงเย็นนู่นมกอีกสวย
บาท
หมวก
สูตรเสิงสาง โอ้หมกหน่อไม้ใส่กะทิ
เราทำคอนเทนต์
ใส่กะทิใส่กะทิก็ไม่แปลกหรอกแต่ว่าใส่แป้งนี่ดิ ป๊าดจังได๋สิ
คนอื่นเขาไม่เห็นมีทำอย่างไรเลย
อืม นี่กินได้ดื้อเนี่ย พริกเครื่องกิโลพุ่นเนาะ หมกกะทิมันหน่อยเห็นบ่หมดดอก
ล่อมันซื้อ
ที่ โอ้มันมีหางกะทิมีหัวกะทิติสวย
อืม
อันนี้คือหาง โอ้เขาผัดหางกะทิก่อน เดี๋ยวพอผัดเสร็จค่อยใส่หัวกะทิ
เข้มข้น
อืม
โอ้หอมแต่ว่าพริก
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มฉุนแล้ว
ได้นี่นะ โย่ ฮะ เม่นยังทำอะไรอยู่น่ะเพิ่งตื่นบ่
อืม
ป้าเฮ้ยยังไม่ได้นอนเลย ไปมาหาหน่อไม้ มาหอมก
อ๋อ แล้วเราก็ปรุงเลยมันมัน
อืม
เพราะว่าไก่มันสุกแล้วเนาะ
หอมกอยู่บ้านพี่นี่
เอาใส่กะทิก็สิใส่ปลาร้าว่าสวย สูตรลาวผสมไทยดิ
ไอ้แกงหน่อไม้ใส่อันนั้นย่างจะอมน่ะ
อืม
เอา
เออไปหาหน่อไม้แล้วบ่ ว่าว่าเอา
ไก่สุกแล้วผัดใส่พริกแกง
เอานั่นมาเพื่อคุณเดช
อะไร
เอาหยังคือบ่ที่
รสดี เอาอย่าง
โอ้
ขนอ
อันนั้นอยู่ปากไข่นุ่นแล้วก็ให้พี่เทพไปได้
เอาขนม ใส่จังไหนขนม เป็นก้อนไหม เอา ใส่ขนมเพิ่มเข้มข้น
ไม่ได้นอนเลย ได้ยังคนมันดีมันดี
เอาเราแป้งเฮ็ดจังไหนไปสินี่
เอาใส่ไปตัวแป้ง
ใส่ทีหลัง มาแล้ว
ของแท้ บ่แซ่บอยู่ได้เดือสูตรไผสูตรมัน อือ ว่ามันหิมะเดือนสี่
นัว
เค็มเค็มเค็ม
เออ
แล้วเกียร์ก็ใส่คักแล้วแล้วหน่อไม้อีกโอ้หน่อไม้ล่างออกแล้ววะ เอา หน่อไม้เป็นกระมัง
จะไม่
ผัดก่อนแล้วค่อยใส่หน่อไม้ดิ
อืม
ปรุงไปปลาแดกก็เปลี่ยนใส่ หมดขวดไปเลยของแซ่บ สูตรกะทิใส่ปลาร้า เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ยสูตรเสิงสาง
เขาก็ใส่ดิคุณเดช
เอาเสร็จแล้วเขาก็ใส่แต่ปลาแดกตัวเนาะ
ใส่เบิ้ง
อู้เดี๋ยวค่อยใส่หน่อใหม่ครับผม หน่อไม้เป็นกะละมัง เอาหน่อไม้ลงไปคั่วอีก เอา หน่อยเดียวหน่อไม้ไหม มันยุบเด่น
หน่อยดิ หลายแล้ว เอามันตอนไกลหลายน่ะ
เออเนาะ เราเน้นตอนเราจะเล่นหน่อไม้ มันมีผักอย่างใส่เลยถือตังเงินเถอะ โหระพงโหระพากับพงกับเพรามีโรยหน้าโรยอะไรเลย
ต้อง
ใบแมงยังก็กุนเลือดกุนเลือดก็ไม่มี ถ้าใส่ใบอันนั้นเนาะหัวเนาะบ้านเขากินได้นะ
ใบย่อ
อืม
มันเจ้าก็ใส่ใบย่อกันดิ
เอ้า เวลาหมกก็ใส่ใบยอแล้วมันกินได้เลยได้ใบอ่อนๆหอมเพราะว่า ผัดเครื่องเข้าที่แล้วรอหมก รอหมกแล้วก็รอตั้งเตาครับอู้แซ่บๆปุ่น สุกแล้ววะพูดถึงแต่ว่าเขาต้องมาหมกอีกเทียนึงครับ
แป้ง
หัว
ไม่ใช่มันจะนั่นกูนี่สวย
อู้ดูดิ
อะไร
จะใส่กะทิเหรอ
แขนมากักเลย
จะจงเหลงพูดไหม
ไอหุ่นห้วนเลย
เอามือขยำเถอะ
ใส่ถุงมือแม่นมันนี่ อุ้ยมันจะเละ
ใส่แม่นี่กะทินี่
มันจะเละ
ใส่เนาะ
ถ้าใส่ถุงมือยำมันจะเละดิ มันเหมือนหน่อไม้บ้านเฮาเนาะ เอามาใส่กะทิ
เหลียวเปียวเลยเหรอวะอีสวยใส่กะทิเหรอ
อืม
ไม่ต้องใส่
ชอบแล้ว
อันนี้คือหัวกะทิ
อืม
เอาก็ใส่หน่อยเถอะถ้าใส่หน่อยแบบนี้จะสั่งมาทำกิ๊กเกียอะไรใส่หมดเลย โว้ยสั่งรอตั้งนานรอใส่นิดเดียวนี่ตีเออใส่หมดเลย
มันจะแฉะ
แป้งข้าวเหนียวมีอยู่นี่
เอาเราจะเหลือไว้ทำไมมันก็บูดตัว
อ้าวมืดก็มืดก็อ่ะ
เออ ถ้ามันนั่นก็เอาหน่อไม้มาใส่อีกตัว
อืม
ไม่ต้องไม่มีก็ใส่หม้อหนึ่งเอาเลย
เออถ้าไม่มีใบตองไม่พอก็
มกหมอมกหมอ
หมกหม้อเอาเลยเหรอเนาะ
โอ้ย
ปาดแป้งไม่พอนะถุงหนึ่งอะ ใส่หลายเถอะ
แค่นั้นโพด
มันจะเป็นหมกหน่อไม้หรือจะเป็นของหวานนี่ เอา ล้อหมกล้อหมกมาที่นี่ อือ หมกหน่อไม้ใส่แป้ง โคราชสัสๆเลย เกิดมาเพิ่งเคยเห็น แต่ว่าเคยกินแล้ว
แซ่บบ่
แซ่บ เดี๋ยวยังไม่เคยเห็นขั้นตอนทำ อือ
หอมกะทิแท้
อืมเอา ล้อหมกมาที่นี่
โอ้ยนี่แซ่บกว่าชาเขียวนี่
อู้มันว่าบ่มีบ้านน่ะ
พูดอะ ไปทำหมกเล็กเถอะ
ฮ้อนแท้
หรือมันได้แค่นี้
ไม่ต้องมาตั้ง
ฮ้อนก็ฮ้อนครับท่านนี่เกาหลีนี่
อืม ป้าตัวสิหมกมันนี่สิบ่เที่ยงคืนพุ่นเด้อ
อะไรจะไป
หืม
ถึงแล้ว
มัทฉะมัทฉะ
โอ้ พูดอะ ไม่มีอะไรมาใส่เลยเหรอ
จ้ะ วางไว้ตรงนี้แหละกูรู้ง่ายดีให้ได้ตอนกับตอนเด้อ
เอาไก่ใส่เยอะๆแน่ ไม่เห็นไก่เลยเห็นแต่หน่อไม้
ไอ้ตัวเดียวหน่อไม้สามโลเนาะ
อืมเอา
บ้าไก่ตัวครึ่งนุ่น
เหรอ
เอา
กูใส่อีกตั้งครึ่งตัว
เอา เอามาที่นี่หมกซอยกันหมกซอยกัน
หมูเป็นดอก
อืม
ใบยอเนาะ
เอา
เอ็งไม่มีนั่นเหรอ
อะไร
เอาตำบักฮุงเนี่ยสิ
บ่เคยผมเห็นเพิ่นเฮ็ด
ทั้งนั้นก็หมกอยู่ ในเวลาเราดิ โอ้อันนี้ซีมตินี่
ลองกินที่หน้าลอง
อืม
โอ้มันบ่เหมือดเด้นี่
จะมาลักมาลักไหม
อะไร
ต้องหมกหลายๆครั้งเด้นี่ มันเยอะจัด
มกไปเรื่อยแล้ว
อืม หมกกินข้าวก่อนเบาหวานขึ้นสองกิโลแล้ว เอานี่นี่ รอซิมรอซิม ตอนเปิดรอซิมตำบักหุ่งก่อน
มันลวกอย่างนี้คือเด้
พี่นึกว่ามันลวกเลยเอาไว้ไว้ไว้ปื้อ
เอาคือแกไม่เอาไก่มาสิ
อุ้ย
เอาทำไมไม่แกะหมก
มันบ่เข้ากันหรอกกินอันนี้กับอันนี้หั่นหรอก
พี่วัดแกไม่กินข้าวบ่ พี่วัดแกไม่กินข้าวนี่
ก็ข้าวเหนียวก็มีไง
เหนียวอันเด้อ
เอา
เอาคือบ่เคยหมกแน่
ฮะ
เคยหมกเฉยให้พี่น้องกินน้ำเอาหมกเดียวเลยดี
มกเดียวพอเปลือง
โอ้ยเปลืองปะนะ
มันสิเมิด
<laughs> โอ้ยเตรียมกันละมั้งอยู่เปลืองมัน โอ้ยเคยเคยเคย ใส่ไหนหันเลยดิเอา มันค่อยบ่เปลืองพื้นที่ถ้วย
มาเด้อกินข้าว
เอาไหนไก่สวย
เอาไหนเขาบอกว่าไก่ไม่เข้ากัน
เออมันบ่เข้ากันแต่เจ้าจะกินบ่
เอาพวกเขากันกับ
เอามาเอาเราเอานี่ก่อนเอาให้เรานี่ก่อน
เอามาเฮ็ดคอนเทนต์ก็ได้ตัว
เออเราเฮ็ดนี่กัน
ท้ายแล้วแล้วถ้าผู้ใดเสียไปไว้มันเป็นอย่างที่พวกเขากันข้าวมันไก่แกไม่กินไก่เลย
พี่วัดเลย
อืม
น้ำจิ้มก็ไม่มี
จะกินเขา
เอาก็น้ำจิ้มไก่ไง
เอออุ้ยแต่เขาก็แสบแล้ว
เนี่ย
เอ้าชิมเขา
แล้วแล้วเขามันไก่กินกับอย่างไร กินกับหมกเนาะไหม
ตำบักหุ่ง
มันเข้ากันอยู่ที่
เอาตัว
แน่บัดไก่จะเอามากินกับหมกเนาะอันตำหุงมันจะบ่แซ่บพอดื้อ
หวานดีว่ะน้ำปั่นเขา
เอามามามา กินข้าวแล้วเราจะได้ไปหาอยู่หากิน
ตรงนี้ก็ได้พี่วัด
เอาไก่มาฉีกเลย เอามาเป็นตัวเลย
เปื่อยคักได้ไก่นะ
เออพวกหาแต่ฉีกหรอกเขาว่าสั้นกระดูกหูโคบรวดสวย เออ แซ่บบ่ครับเอามาอย่าง
ให้เปลือกให้แข้งครับ
อ๋อ
กินหมดแล้วเด้อหิว
บ่หิวจังไหนหิว
เอาพี่วัดใส่ดิ
เออนี่เราได้เราเอา
เอออังสิไม่เขามันไก่บ่มีไก่เขาก็ว่าตัวกันแล้วเนาะ
อืม
เมื่อนั้นว่ากินข้าวมันไก่แต่ไม่มีไก่
ยกแห้งบ่ได้
สวย
ยานเนียนหลุดออกจากกระดูก
อืม
เอาไปเอากินกินกินไหมไหม จะได้ไปหาอยู่หากินอีก
น้ำจิ้มเด็ดสวยในตู้อะน้ำจิ้มในตู้อะ
อะไร ตู้ไหนตู้นั่นไม่ใช่นี่
กูแช่ไอ้นั่นน่ะนะกิน
โอ้ยวางอยู่นั่นน่ะมันยังไม่แช่หรอก
แช่แล้ว
เดี๋ยวเอามา เอากินไหม
เอาสาบัดเอาเอามันไก่สิ
นี่เด้อ
หรือเอาข้าวมันไก่
เนื้อจานนี่นั่นน่ะ
เขาแล้วเนาะถือโทรศัพท์ตั้งนาน
เอาข้าวมันไก่ตักกับแม่ในหม้อมันน่ะ
อืมน้ำหมอจักเลย
หรือจะเอาข้าวเหนียวก็มีข้าวเหนียวก็มีเต็มกล่องอยู่
นะกินหอยแครงก่อน
อืม
พูดอ่ะ
พี่วัดจะชอบหอยแครงค่ะ
อืม
โอ้มีหอดน้ำซุปอีกลงคอ
ใส่ตังน้ำจิ้ม
พี่เดชบอกอ่ะให้เอากินเนาะให้เอากินตำสมเนาะ
น้ำจิ้มอีหยัง กินตำส้มมาเลย
เราบอก เราบอกให้กินครับตำสม
เออ
อืมแซ่บแซ่บ
ไป
อ๋อเรียกมาอ่ะ
แซ่บๆไปที่นี่แล้วงานไทยในเกาหลีกินเขาแล้วก็สิไปหาตกปลาหาหน่อไม้แซ่บๆครับผม
อืม หาอยู่หากิน
อยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนสวัสดีครับ
หาอยู่หากินคือเก่า
อืม อู้กับเขาวอันเนี้ยสิน